โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้มาแจก ฟรี Fire นะครับในโหวตออฟไลน์นะครับนะ อ่าก็ เป็นลิงก์ เอ พี เค ดาวน์โหลดที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะทิ้งไว้นะโหลด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ติดตั้งเข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ใช้เน็ตนะครับ นี่ นี่ครับ ไม่ใช้เน็ตนะ โอเค เราจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับนะ เข้ามาก็ตั้งชื่อเลยครับ โอเค โอเคครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผู้พัฒนาผู้สร้างนะครับนะ อ่า ก็ไปกดติดตามได้นะครับ โอเค shop shop มีอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีพวกนี้นะครับ นี่ อ่า เป็น ตัวละครนะครับนะ นี่นี่ตัวละคร อ่า ซื้อไม่ได้นะครับ เพชรมีสิบนะครับ นี่ อันนี้ห้าห้าสิบ อันนี้ เงินซื้อได้นะครับนะ นี่ นี่ก็จะเป็นพวก กล่องนะกล่องควรนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อืม ก็มาลองดูได้นะครับ อันนี้ก็ ไอวอลนะครับ นี่ โอเค นี่ เช็คดูได้นะครับนะ เข้ามาดาวน์โหลดเช็คดูได้นะ อันนี้ก็ยังมีประมาณสองโหวตนะครับ ที่เล่นได้ตอนนี้นะครับ ออฟไลน์นะ ไม่ใช่เน็ตนะ นี่เป็นโหวตเป็นโหวตทีมนะ deathmatch นะครับ โอเค นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็มีเงินอยู่สี่ร้อยนะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะสำหรับ เวอร์ชันออฟไลน์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะ โอเค นะครับ ก็ภาพก็สวยอยู่นะครับ ลื่นด้วยนะ